สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆมาทำน้ำสมุนไพรเพื่อบำรุงปอดต้านไวรัสปรับฮอร์โมน และใครที่มีอาการเป็นวัยทอง สูตรนี้ทานง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้กระชายขาวนะคะนำไปล้างและนำไปหั่นนะคะ ใช้กระชายประมาณ 2 กำมือต่อน้ำประมาณ 2 แก้วนะคะ สามารถนำไปปั่นหรือว่าไปโขลกก็ได้ให้ละเอียดเลยนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ตักฟองออกด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องลดความขมและความเฝื่อนค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปกรองแยกกากออกนะคะ หลังจากนั้นจะเติมนมเปรี้ยวลงไปประมาณสักครึ่งขวดนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไปอีก 1 ลูกนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำกระชายเข้มข้นนะคะ สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นประมาณ 5-7 วันค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะ ใช้น้ำกระชายประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ เติมก็ได้ไม่เติมก็ได้นะคะ และเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะสำหรับวิธีการดื่มนะคะ ดื่มตอนเช้า 1 แก้ว และตอนเย็นอีก 1 แก้ว ทานติดต่อกันเป็นเวลา 5 วัน และหยุด 3 วัน หลังจากนั้นก็เริ่มใหม่ค่ะ